พบกันกับช่อง วิว and มิว Channel นะคะ
Channel
ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าพี่วิวไปไหนนะคะ พี่วิวเป็นตากล้องนั่นเองนะคะวันนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวเลยที่ตั้งเกี๊ยวทำสองทอดแบบนี้นะคะใส่เราจะหาดีนะใส่นี่หาเลยแล้วก็จะทำนะคะจะนะคะก็จะเยอะเลยเยอะเลยค่ะ อะไรนะคะที่เขายัง กันเลย เราเสร็จแล้วแล้วแม่ก็เป็นคนทอดนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บแป้งเกี๊ยวกันนะคะแป๊บนึงนะคะ มันมีสองแบบนะทุกคน
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำแป้งแบบนี้ให้ดูนะ แป้งแบบนี้
สีเหลืองน่ากินมาก
ผักกวางตุ้ง ไปเก็บครับผมดับก่อนนะ
มือมันมาก
เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนบ๊ายบายเก็บอุปกรณ์ก่อนดับ
แม่กำลังรอน้ำมันร้อนแล้วก็
มาทุกคนก็จะมีเป็นไอ้นี่อันนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ แบบอันนี้ซื้อจากเซเว่นนะคะ พี่เราข้ามไปเซเว่นแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่นะคะ ไปเอาส้อมก่อน นี่นะคะทุกคนส้อม ก็ได้เกี๊ยวมาแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ
จิ้มมีน้ำจิ้มด้วย
มาทุกคนจิ้มจิ้มจิ้มนะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่องวิว
มิว Channel
บ๊ายบาย ช่วงนี้อาจไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะทุกคน
ขี้เกียจ
ไม่เกี่ยวสิมันไม่มีคลิปลงนะคะทุกคน